สัปดาห์นี้กับการค้นหาแชมป์กลุ่มสีสุดท้ายของเพชรสีแดงที่ดุเดือดคูณสองของสองศิลปินสาวยอดฝีมือที่จะทำให้เวทีนี้ต้องสั่นสะเทือน
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ ข้าวร้อนจากหม้อตักรอจนเย็น โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
และพบกับการประกาศผลศิลปินคนที่ แปด ที่จะมีสิทธิ์ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final เป็นคนสุดท้าย
รองแชมป์ที่มีคะแนนสูงสุด มีสองคนครับ
ก็ต้องเอาคะแนนจากเพลงรวมมาตัดสินกัน
เพชรตัดเพชร ซีซั่น 2 วันอาทิตย์นี้ หกโมงเย็นรู้กัน